โอ้หลังแซงลงมาเฉย
มาพาเลยไปกันหนึ่งมันลื่นลงไปนะ เออ
ที่สุดไม่ดี ที่สุดไม่ดีจัง
นี่ เดี๋ยวบอกให้เหยียบกิ่งเหยียบใบไม้อะริมสุดอะ ลงใบไม้เลย อ่ะ
โอ้ยแล้วหลังแซงแล้วหน้าอีกแล้ว
อันนี้คุณจะกลับอุ้มหวมเหรอครับ
ครับ
กลับไปนอน
ครับครับครับ
ใครบอกครูครูเป้งไปไม่ไกล หายเงียบเลย
หายเงียบเลย
เดี๋ยวก็ไล่ทันเนี่ย
แล้วแล้วผมดูรอยนะเขาวิ่งบนนี้นะ
ใช่
วิ่งบนสันเนี่ย
เขาไปเหมือนไม่ลื่นเลย
โอ้โห แตะเบรกไม่ได้เลยล้อหลัง
อ่ะเห็นไหมรุ่นนึงไปกันนะ
เออ
มันไม่มีโลก
เก็บแต้มอีกแล้ว
ไปเอกจะไป จะวิ่งถอยหลังไปใช่ไหม
เอ๊ะดึงถอยหลังไม่ดีกว่าเลยดึง